ผู้ชายคนนั้นทำให้เพื่อนเราหลง เรื่องสั้นบันเทิง เอ บี และซีนัดมาเจอกันที่สนามกีฬา เพื่อนเอเป็นนักวิ่ง เพื่อนบีเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ เพื่อนซีไม่ได้เป็นนักกีฬาแต่ชอบออกกำลังกาย เมื่อพบกันแล้วก็ชวนกันเดินคุยกันไปเรื่อยๆ เดินไปได้สักครู่เพื่อนบีก็เห็นชายคนหนึ่ง จึงสะกิดบอกกับเพื่อนเอว่า เอเอผู้ชายคนนี้ไงที่เคยทำให้เพื่อนซีหลง เพื่อนเอจึงมองตามที่เพื่อนบีชี้ให้ดู แล้วเพื่อนเอก็สะกิดบอกเพื่อนซีต่อไปว่า ซีซีฉันมองดูผู้ชายคนนั้นแล้ว ฉันยังไม่เจอความหล่อความเท่ตรงไหนเลย ไม่เข้าใจว่าเขาทำอย่างไรให้เธอหลงได้ เพื่อนซีจึงหันไปตอบเพื่อนทั้งสองคนว่า เราไปถามทางเขาแล้วเขาบอกทางผิด เราจึงหลง ผู้ชายที่ทำให้เราหลงได้คือผู้ชายที่บอกทางผิด